ส่งกำลังใจให้น้องเมย์รัชนกบีบหัวใจทั้งประเทศค่ะ น้องเมย์รัชนกร้องไห้หลังจากที่พ่ายแพ้มือหนึ่งของโลก เป็นเกมการแข่งขันที่สุดระทึกจริงๆเลยค่ะสำหรับศึกแบดมินตันเป็นโอลิมปิก สองพันยี่สิบ นี้ในรอบ แปด คนสุดท้ายประเภทหญิงเดี่ยว ระหว่างน้องเมย์รัชนกพบกันกับไต้จืออิงเป็นมือหนึ่งของโลกนั่นแหละค่ะ ปัจจุบันนี้ก็จากไต้หวันผู้ที่ชนะก็จะสามารถเข้าสู่รอบต่อไป บีบหัวใจกันทั้งประเทศอย่างน้องเมย์รัชนกเองร้องไห้เลยละค่ะ หลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับมือหนึ่งของโลกไป ในการแข่งขันครั้งนี้น้องเมย์ได้นำก่อนไปในช่วงของเกมแรกค่ะก่อนที่ทางด้านของไต้จืออิงจะตีเสมอในเกมที่สอง กระทั่งเข้าสู่เกมที่สาม ทั้งสองคนนั้นต่างผลัดกันทำคะแนนแบบไม่มีใครยอมใครจริงๆ แต่สุดท้ายมือหนึ่งของโลกก็เป็นผู้ชนะไปได้ในที่สุด ทั้งนี้หลังจากที่พ่ายในการแข่งขันน้องเมย์เองเนี่ยร้องไห้ออกมาหนักมาก ทำเอาแฟนๆที่ตามเชียร์นั้นรู้สึกบีบหัวใจไปตามๆกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วต้องบอกเลยนะคะว่ากองเชียร์ชาวไทยเนี่ยชื่นชมถึงความเก่งของน้อง และเห็นถึงความพยายามที่ตั้งใจจริงๆ ทางทีมงานเองก็ต้องขอส่งกำลังใจให้กับน้องเมย์ด้วยค่ะ